สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะ ปามาทำแกงแคนะคะ เพราะว่าเรามีผักหลายชนิดเลย และวัตถุดิบของเราก็คือ ที่เราได้รับมาจากอ้ายน้อยหาอยู่หากินนะคะ ก็คือเห็ดถอบนี่นะคะ นี่คือพระเอกของเรา เราจะแกงแคใส่เห็ดถอบนะคะ แล้วก็คือแกงแคตีนวัวนะคะ ตีนวัวนะคะ หนังวัวนะคะ ผักแกงแคก็มีความแกงแคนี่คือผักเยอะแยะนะคะ เป็นผักเยอะแยะที่ชูโรงก็คือผักแคก็คือผักชะพูนะคะ มันจะมีอยู่ในนี้เราสีกสากวากเวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่มีผักแคแล้วก็มีผักหละนะคะ ที่ใส่กันไป มามีมะถั่วมะเขือมะแขว้งผักนานาชนิดที่เราสามารถที่สรรหามาได้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า แล้วก็พริกแกงนะคะ พริกแกงแกงแคของเราตำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง หอมขาว ตะไคร้ ข่า มะแขว่น แล้วก็ฮากะปิ จะเผ็ด จะเค็ม จะ รสชาติจะใดก็แล้วแต่ว่าส่วนผสมนั้นใส่นักใส่น้อยไปเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลย แล้วก็มา ผัดน้ำพริกแกงก่อนนะคะ ใส่น้ำมันเข้าไป นี่ แล้วก็จุดแก๊ส นี่ค่ะ ระหว่างรอน้ำมันร้อนนะคะ <coughs> โอ้โห ใส่น้ำพริกลงไป โอ้ย โอ้ย แล้วก็คั่วนะคะ คั่วแกงก่อน <coughs> อร่อยแน่นอนนะคะ แม่ครัวจามแล้ว ผัดน้ำพริกให้หอมๆก่อนนะคะ ผัดน้ำพริกหื้อหอมๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ตี๋นวัวของเฮาลงไป หนังวัวเราลงไป นี่ อันนี้ต้มมาแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ผัดเข้าไป หอมมากๆ เลยนะคะ ตอนนี้นะ ดูความดึงๆๆๆ ของหนังวัวนี่นะคะ หอมขนาดเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ใส่น้ำ เติมน้ำลงไปนะคะ <coughs> เติมน้ำลงไปเลย พอก่อนนะคะ แล้วเราก็จะรอน้ำเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้พักไว้รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ปิดฝาไว้นะคะ รอน้ำเดือดแหมสักกำก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่วัตถุดิบอื่นนะคะ นี่ รอกันต่อไป โอ้ เดือดโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะแล้ว โอ้ย คนดูก่อนนะคะ โอ้โห หอมขนาดเลย ใส่มะถั่ว มะเขือ มะแขว้ง แล้วก็มะฮอย มะฮอยขี้นกนะคะ อันนี้คือผักที่สุกจ๊านะคะ ใส่ลงไปก่อน นี่ หื้อมันเดือด หื้อมันสุกก่อนนะคะ นี่ สมุนไพรทั้งนั้นเลย นี่ แล้วก็กดหื้อจ๋มน้ำนะคะเพื่อนๆ นี่ แล้วจังหวะนี้เราก็ใส่เห็ดถอบเฮาลงไปเลยนะคะ นี่ เห็ดถอบใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ ใส่เป็นแก่นๆ แบบนี้เลย นี่ เห็ดถอบนี่ได้อภินันทนาการจากอ้ายพาน้อยหาอยู่หากินของเฮานะคะ วันนี้เฮาจะใส่เป็นแบบ เป็นแก่นๆ อี้เลยนะคะ จะได้กินแบบอร่อยๆ ขบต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 บเลยนะคะนี่ โอ้ แล้วก็ใส่ ลูกโดดเข้าไปเลยนะคะ นี่คือลูกโดดจะได้สุกพร้อมกันนะคะ จังหวะนี้เราก็รอน้ำเดือดอีกครา ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ นี่ ปึ๊บ รอกันต่อไปนะคะ รอเดือดอีกครั้งหนึ่ง ว้าว เดือดแล้ว มะเขือกับมะถั่วมะแขว้งก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ได้ที่พองละ เราก็ใส่ ผักของเรานี่ลงไปนะคะ ผักเผ็ด ผักดอกแค ผักก้านเถิง ดอกข่า ผักแคบ นี่นะคะ ผักนานาพันธุ์สารพันอยู่ในนี้นะคะ นี่พญายอสมุนไพรทั้งนั้นเลยนี่นะคะ หอมแย่ ใบมะกรูด นี่ ดูดีหมดเลยนะคะ แล้วก็กดๆเต็กๆนะคะ นี่ นี่ มีดอกข่านะคะเพื่อนๆนี่ อุ้ยอร่อยมากเลย เห็นน้ำน้อยๆจี้นะคะ เดี๋ยวเดือดหนึ่งกำนี่เดี๋ยวน้ำผักจะออกมาเองนะคะ นี่เราก็จะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ รอไว้ก่อน รอ ผักสุกแป๊บหนึ่งนะคะ อบไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาก่อน ปึ๊บนะ รอแหมคำอดใจรออีกแป๊บเดียวนะคะ มาแล้วค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ จะเป็นแกงแคบ่ได้เลย ถ้าบ่มีผักแคนี่นะคะ คนเมืองเป็นฮ้องผักแค แต่กำภาคกลางเป็นฮ้องผักชะพูนะคะ เราจะใส่ผักละผักแคเข้าไปนี่นะคะ ชูโรงของ ชื่อของคำว่าแกง แคนะคะ ใส่ ผักแคนี่เข้าไป โอ้ย กลิ่นนี่สุดยอดนะคะ ผักแคผักละลงไปโตยกันเลย นี่ รอน้ำเดือดโบ๊ะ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 อย่างนี้แล้ว ขจายเต็กคือน้องผักละผักแคนี้จุ่มน้ำเข้าไปแล้วก็ตลบเปิ้น2ครั้ง3ครั้งนะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ โอ้โห หอมน่ากินมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆนับ1 ถึง 10กันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปิดแก๊สนะคะปึ๊บ อย่าลืมปิดหัวแก๊สด้วยนะคะเพื่อนๆนี่แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงแคตีนวัวของเราหนังวัวของเรานะคะโอ้โห น่ากินก็ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะตักเสิร์ฟให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเป็นแบบไหน มาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ อ๋อผักเยอะผักแยะ คลี่คลายผักก่อน ปึ๊บ จะผักอะไรยังก็เลือกกินได้เลยนะคะนี่มีลูกโดดมีลูกโดดมีลูกโดด ปึ๊บมีเห็ดถอบเห็ดถอบอันนี้เห็ดถอบของอ้ายพาน้อยหาอยู่หากินของเรานะคะ สดจากแม่ฮ่องสอนส่งตรงมาที่เจียงใหม่เลยนะคะ นี่นำเสนอเห็ดถอบน้อยเห็ดถอบน้อย นี่ อ่าฮะ แล้วก็มีหน่อข่านะคะเพื่อน โอ้โห นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะแกงแคตีนวัวใส่เห็ดถอบนะคะโอ้ยน่ากินกว่าค่ะเพื่อนๆนะมากินข้าวด้วยกันนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดเลิฟให้กันนะคะย่า